สวัสดีครับ ผมภานุ วนะบดีนิมิตนะครับ ก็เป็นพนักงานบริษัทก่อสร้าง สัญชาติไทยญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ปัจจุบันนี้เกษียณแล้ว ในอดีตก็เป็นทำหน้าที่เป็นโฟร์แมน เป็น project manager เป็น senior manager เป็น general manager โดยเฉพาะเรื่องการศึกษานี่ก็ได้ดูแลเรื่องการศึกษาของบริษัทประมาณ สิบปีเศษนะครับ สูตรที่จะทำการบรรยายก็เป็นหลักสูตรชื่อว่าการดูแบบอ่านแบบและประมาณราคาเบื้องต้น ซึ่งก็มีรายละเอียดว่า เอ่อเรื่องแบบเนี่ยที่เราใช้ในการก่อสร้างมันก็มีจำนวนมากนะครับ หลายท่านก็อาจจะไม่เคย ได้เห็นแบบจริงๆว่าจะเป็นยังไง ครับแล้วก็วิธีที่จะอ่านมันดูมัน ว่าใช้ประโยชน์จากแบบต่างๆเหล่านั้นอย่างไรแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเราจะประเมินราคาเบื้องต้น หยาบๆได้อย่างไรบ้าง ครับ ครับหลักสูตรนี้ก็เหมาะสำหรับบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในวงการก่อสร้างจริงๆไม่ได้เป็นวิศวกรหรือเป็นสถาปนิกซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับงานเพื่อให้ ท่านได้มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการดูแบบว่าแบบมันมีกี่แบบกี่อย่างกี่ชนิดนะครับและวิธีที่จะดูแลดูแลอย่างไร เเราอ่านอ่านแบบไหนเพื่อประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็ เป็นพื้นฐานในการนำไปประเมินราคาเบื้องต้นได้ว่า ในบ้านแต่ละหลังหรืออาคารแต่ละหลังเนี่ย มันจะมีราคาประมาณออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาหรือประมาณไหนนะครับให้เหมาะสม สำหรับท่านที่สนใจที่จะเรียนรู้เรื่องการดูแบบอ่านแบบแล้วก็ประเมินราคาเบื้องต้น นะครับก็ ขอเชิญที่ EEC Academy นะครับก็จะมีการบรรยายวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับท่านที่สนใจขอเชิญนะครับขอบคุณครับ